เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันก่อนครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเช้าวันนี้ ช็อคแฟนบอลสถานีต่อไปของเจ้าย้าสิทธิโชค ภาโสในครั้งนี้ โดยเจ้าย้าสิทธิโชค ภาโสที่เพิ่งจะโชว์สกิลหลอกแนวรับญี่ปุ่น สองถึงสาม คนจนพวกเขาหาบอลไม่เจอในเกมที่พบกับทางชเวนเกนคานาสวะบนเวทีเจลีกสองในครั้งนี้ ล่าสุดนั้นได้รับการรายงานมาว่าสิทธิโชค ภาโสเตรียมจะแยกทางกับต้นสังกัดญี่ปุ่น เอฟ ซี บริกิวแล้ว โดยสถานีต่อไปก็คือการกลับมายืนเป็นแนวรุกตัวสำคัญให้กับทางฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี ล่าแชมป์ไทยลีกในช่วงเลกที่สองในครั้งนี้ หลังจบฟุตบอลเจลีกสองนัดสุดท้ายวันที่ห้าธันวาคมนี้ ซึ่งกองหน้าทีมชาติไทยของเราลงสนามให้กับต้นสังกัดญี่ปุ่น เอฟ ซี บริกิวไปได้ทั้งสิ้น สี่ แมตช์เจ้าตัวสร้างความหวือหวาให้กับทีมทุกครั้งที่ลงสนาม ที่สำคัญมีแว่วมาว่า เอฟ ซี บริกิวนั้นอาจจะยืมตัวเจ้าย้าสิทธิโชค ภาโสเข้าสู่ทีมอีกครั้งในฤดูกาลหน้ากันต่อไปนั่นเองนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรหมดโปรเจกต์นี้ก็กลับบ้านแล้วครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ออกฟอร์ดยูไนเต็ดเปิดสาเหตุคว้าธนวัฒน์ไม่ได้ในครั้งนี้ โดยบิ๊กเสือสำริดธนการจนสุด ประธานสโมสรออกฟอร์ดยูไนเต็ดในลีกวันของอังกฤษกล่าวเปิดเผยกับทางเพจบีบางปะกงนะฮะในครั้งนี้มาว่าตัวเองนั้นได้ล้มเลิกความคิดที่จะขอยืมตัวเจ้าหนูกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกองกลางทีมชาติไทยจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้แล้ว หลังได้ส่งทีมงานสตาฟโค้ชไปซุ่มดูฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวในทีมสำรองของจิ้งจอกสยามมาแล้วหลายแมตช์นะฮะ รวมทั้งดูเทปการเล่นของเจ้าตัวด้วยตนเองมาแล้ว ต้องบอกเลยว่าฝีเท้าของเจ้ากันยังสู้นักเตะตัวหลักสองคนของทางออกฟอร์ดตำแหน่งเดียวกันนี้ไม่ได้จริงๆนะ ซึ่งผู้เล่นของเราที่มีอยู่ทั้งฝีไม้ลายมือ รวมทั้งประสบการณ์จัดว่าไม่ธรรมดา คนหนึ่งเคยเล่นกับทางลิเวอร์พูล ส่วนอีกคนหนึ่งเคยเล่นกับทางชุดใหญ่บาร์เซโลนามาแล้วดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ยากหน่อยที่หนูกันจะมาเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงในครั้งนี้ ซึ่งถ้าเราจะลงทุนยืมตัวมาแล้วก็เอามานั่งสำรองก็คงจะไม่คุ้มอย่างแน่นอน ดังนั้นคิดว่าควรจะเปิดโอกาสให้สโมสรอื่น เอ่อ อีกสองทีมนะฮะ ที่มีข่าวว่าสนใจในตัวของเขาเนี่ย เจรจากับทางเลสเตอร์จะดีกว่านะ ส่วนเบนเดวิสที่ได้รับอาการบาดเจ็บกลับมาจากการรับใช้ทีมชาติชุดอายุสามปี ตอนนี้กำลังเร่งฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาฟิตเต็มถังเหมือนเดิม เพื่อจะต่อสู้ในทีมชุดใหญ่ของเรากันต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้ นะผมเป็นว่างานนี้ก็เป็นการพูดถึงนะฮะเจ้าหนูกันคนนี้ที่ดูแล้วเนี่ยโอกาสที่จะไปทางออกฟอร์ดนั้นค่อนข้างจะมีน้อยลงไปทุกทีอีกครั้ง เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เอ เอฟ เอฟ ยกสี่นักเตะไทยสุดเจ๋งในย่านอาเซียน โดยเว็บไซต์ เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup ทำการประกาศรายชื่อ สิบเอ็ด แข้งดีสุดของอาเซียนในครั้งนี้ ปรากฏว่าแข้งทีมชาติไทยถึง สี่ คนติด The Best Eleven All Star ในประวัติศาสตร์ศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Cup ในครั้งนี้ โดยกันนี้ก็เริ่มจากทางผู้รักษาประตูจะเป็นกวินธรรมสนันของไทย ส่วนกองหลังก็จะเป็นเกลงอกไห่จากเวียดนาม ไบฮัสกี้ไคซานจากสิงคโปร์ แดเนียลเบเนตจากทางสิงคโปร์ ธีรทรบุญมาทันจากทางไทย ส่วนกองกลางก็จะเป็นซาฟิกบราฮิมจากทางมาเลเซีย ชนาธิปสงกสินจากไทย และก็ฮาริชฮารูนจากทางสิงคโปร์ ส่วนกองหน้านั้นก็จะเป็นบังบังปามุสกัสของทางอินโดนีเซีย ซาฟีอี ชาวรีจากทางมาเลเซีย และก็ธีรศิลป์แดงดาจากทางไทยนั่นเองครับนะนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะ ก็ถือว่าไทยนั้นติดมาสี่ก็ไม่ธรรมดาจริงนะครับ สุดยอดจริงๆ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แข้งไทยสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ที่สเปน โดยเจ้าหนูชานรงค์พรหมศรีแก้วดาวรุ่งดีกรีทีมชาติไทย หลังจากแอสซิสต์ช่วยต้นสังกัดอูนิโอนอาดาเบมาหลายนัดแล้ว ชานรงค์พรหมศรีแก้วก็กดสกอร์ให้กับตนเอง บนเวทีลีกของสเปนได้สำเร็จ ด้วยการยิงประตูช่วย เอ ดี ยูเนียนอาดาเวบุกไปตามตีเสมอ คอมโปสเตราหนึ่งต่อหนึ่ง ในเกมเชกุนดาดิวิชั่นกลุ่มไอโดยประตูดังกล่าวของชานรงค์พรหมศรีแก้วนั้นจารึกประวัติศาสตร์เป็นนักเตะไทยรายที่สองที่ทำประตูได้บนเวทีลีกสเปน ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นธีรศิลป์แดงดาทำได้สมัยเล่นกับทางสโมสรอัลเมเรียในศึกลาลิก้าสเปนในครั้งนี้ อ่าผมเป็นแต่ว่างานนี้เจ้าหนูชานรงค์พรหมศรีแก้วคนนี้ก็กลับมาดูดีอีกครั้งในทีม ไอ ดี ยูเนียนอาดาเวในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า สมาคมฟุตบอลกัมพูชาประกาศจับมือเป็นพันธมิตรกับทางญี่ปุ่นในครั้งนี้ โดยทางสมาคมฟุตบอลกัมพูชาที่มีพลเอกเสาโสกา นายกสมาคม พร้อมด้วยนายซาโตชิไซโตผู้อำนวยการฟุตบอลลีกกัมพูชาได้ประกาศเป็นพันธมิตรกับทางประเทศญี่ปุ่น ผ่านทางนายมิคามิ มาซาฮิโร่เอกอัครราชทูตญี่ปุ่น ประจำราชอาณาจักรกัมพูชาสำหรับจุดประสงค์ในครั้งนี้เพื่อเสริมสร้างพันธมิตรระหว่างประเทศกัมพูชาและก็ญี่ปุ่นในด้านการกีฬาฟุตบอล โดยเป้าหมายที่สำคัญของสมาคมกัมพูชาก็คือการเข้ามาช่วยส่งเสริม พัฒนาผลักดันกีฬาฟุตบอลในประเทศกัมพูชา เพื่อนำไปสู่ผลการแข่งขันที่ดีในการแข่งขันระดับนานาชาติ และก็ยกระดับความสัมพันธ์ทั้งสองประเทศต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้โอ้โห เป็นว่างานนี้นะผมกัมพูชานะฮะ รู้สึกว่าจะมีอะไรพัฒนาไปอีกเยอะเลย ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เอ เอฟ ซี สั่งห้ามไทยจัดแข่งขันระดับนานาชาติห้ามมีธงชาติในสนาม โดยทางสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี ส่งหนังสือถึงทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยชี้แจงข้อจำกัดของทางสมาคมและก็สโมสรสมาชิกหลังวาด้าประกาศแบนโดยสั่งห้ามสมาคมกีฬาฟุตบอลหรือสโมสรในประเทศไทยจัดแข่งขันระดับนานาชาติและก็ใช้และก็ห้ามมีธงชาติไทยในสนามในครั้งนี้ ตามที่องค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามโลกนะฮะหรือว่า World Anti-Doping Agency วาด้า ได้มีบทลงโทษประเทศไทยเนื่องจากยังไม่ปฏิบัติตาม สองพันยี่สิบเอ็ด วาด้าโค้ด หรือธรรมนูญขององค์กรในด้านการบังคับใช้กฎหมายนั้น โดยล่าสุดทางสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี ได้ส่งหนังสือถึงทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยชี้แจงข้อจำกัดที่กระทบกับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลและก็สโมสรสมาชิกหลังถูกองค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามโลกแบนโดยมีบทสรุปได้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง สมาคมสามารถจัดการแข่งขันที่เป็นการแข่งขันนัดเดียว One off Match ได้และอนุญาตให้ตัวแทนทีมชาติและก็สโมสรเข้าร่วมการแข่งขันแบบ One off Match ที่จัดขึ้นในต่างประเทศได้ สอง สมาคมไม่สามารถจัดการแข่งขันใดๆในประเทศได้ทั้งการแข่งขันระดับสโมสรและก็ทีมชาติรวมไปถึงการเสนอตัวจัดการแข่งขันในรูปแบบสนามกลางหรือการแข่งขันที่เป็นส่วนหนึ่งของรายการการแข่งขันเช่นรอบคัดเลือกในครั้งนี้ สาม สมาคมสามารถส่งตัวแทนทีมชาติและก็สโมสรเข้าร่วมทำการแข่งขันในต่างประเทศได้ สี่ สมาคมสามารถจัดการแข่งขันที่ได้รับสิทธิ์ก่อนหน้าคำตัดสินบทลงโทษของวาด้าได้ และข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะผมธงชาติไทยไม่สามารถปรากฏได้ในการแข่งขันระดับทีมชาติและสโมสรที่จัดขึ้นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศทั้งนี้ธงชาติไทยที่ปรากฏบนชุดแข่งขันได้รับการยกเว้นในครั้งนี้ นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรต้องรอลุ้นว่าไทยนั้นจะสามารถทำตาม เอ เอฟ ซี ที่แจ้งข้อหานี้และแก้ไขปรับปรุงให้มันดีขึ้นได้ไหมต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ บุกไม่มันกระทุ้งได้น้อยต้นเหตุวิทมานโดน บี จี เท โดยแม้จะยังคงเป็นปริศนาที่ยังคงไม่มีใครนะฮะออกมาให้คำตอบทั้งในส่วนของบอร์ดบริหารทีม บี จี ปทุมรวมไปถึงผู้ที่เป็นอดีตกุนซืออย่างทางออเรลิโอวิทมาว่าเหตุใดทีมแห่งถิ่นลีโอสเตเดียมถึงเปลี่ยนแปลงแบบสายฟ้าแลบกับตัวกุนซือใหญ่โดยนำโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนกลับมาคุมทัพแทนและจะขยับให้วิทมาไปนั่งผอ.สโมสรแต่ท้ายที่สุดแล้วกุนซือออสซี่ไม่ขอเลือกรับตำแหน่งดังกล่าวพร้อมขอเดินออกจากทีมมาโดยปริยาย โดยล่าสุดก็มีการรายงานมาว่าสาเหตุที่ทำให้วิทมานั้นต้องกลายเป็นอดีตของกระต่ายแก้วอีกคนเป็นคำรบที่สองนั้นเป็นเพราะผู้บริหารทีมไม่แฮปปี้กับสไตล์การนำทีมของกุนซือออสซี่รายนี้โดยเฉพาะเรื่องของเกมรุกที่คาดหวังจะได้เห็น บี จี ปทุมเล่นฟุตบอลแบบดุดันเดินเกมรุกแบบไล่ขยกคู่แข่งทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำในเมื่อวิทมาทำไม่ได้เขาก็ต้องเจอกับการเปลี่ยนแปลงกับเก้าอี้กุนซือของเขาในท้ายที่สุดในครั้งนี้ โดยทางโอเรลิโอวิทมาเนี่ยคุมทัพ บี จี ปทุมในไทยลีกทั้งหมด สิบสอง เกม ชนะ แปด เสมอ สอง แพ้ไป สอง ทำประตูได้ สิบห้า เสียไปทั้งหมด เก้า ประตูโดยในกลุ่มทีมที่อยู่อันดับท็อปโฟร์ในขณะนี้กระต่ายแก้วถือเป็นทีมที่ทำประตูได้น้อยที่สุดแค่ สิบห้า ประตูในขณะที่มีวิทมาคุมทัพทีมอื่นๆอย่างทางทรูแบงคอกทำได้ถึง ยี่สิบสี่ ประตู บุรีรัมย์รองจากฝูงทำได้ สิบเก้า ประตู และก็ชลบุรีอันดับที่สี่ทำได้ถึง ยี่สิบหก ประตูในครั้งนี้ ก็งานนี้ยังคงเป็นปริศนาอยู่ดีเพราะว่าทำไมทางกุนซือ บี จี ถึงโดนไล่ออกกลางคันแบบนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะมีการแถลงในไม่ช้าหรือเร็วนี้ไหมต้องรอลุ้นกันนะครับ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้ผู้ครั่งฟุตบอลไทยครับ